กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีน ท่านที่เกิดราศีมีนจะอยู่ระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ส่วนอันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อเบยิปซีคลายใจนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที เบทาโร่ ไว้ add ไลน์ไว้ contact กับเบยิปซีคลายใจนะคะ ในกรณีที่ต้องการให้เบยิปซีคลายใจพยากรณ์ดวงแบบ private แบบตัวต่อตัว และก็สามารถที่จะดูดวงผ่านวิดีโอคอลได้ด้วย เบยิปซีคลายใจขอแนะนำหินนะคะ ของประจำราศีมีนในพศนี้เลยนะคะ อันนี้คือโรโดโครไซต์นะคะ เป็นหินประจำราศีมีนในพศนี้ อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็น rose quartz เห็นไหมคะ สวยงาม อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็น moonstone นะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเราร้อยรวมกันเนี่ยเป็น ลูกประคำแบบนี้นะคะ มีสามสิ่งสามชนิดเนี้ยอยู่ในเส้นเดียวกันแล้วก็เขาเรียกว่าเสน่หามนตราค่ะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะคะ สามารถไป ครอบครอง หินกำไลหินเหล่านี้เนี่ยได้ที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา ชื่อร้าน Stone Believer อยู่นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะนะคะ ที่นั่นจะเป็นหินคุณภาพดี เกรดพรีเมียม ส่วนวันนี้นะคะ เบยิปซีคลายใจ อุปกรณ์ในการใช้มี อันนี้จะเป็นไพ่นะคะ Energy of Asia Tarot Deck ของ มาสเตอร์ถาวรบุญยวันค่ะ เป็นมาสเตอร์ระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ใช้หินสีมหัศจรรย์ ในหีบใบนี้นะคะ มีหินสีมหัศจรรย์ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก้อน แต่วันนี้เบใช้ไม่หมดหรอกค่ะ ใช้เขาเพียงแค่ สิบ ก้อน เอาละค่ะ ท่านที่เกิดราศีมีน พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเบขอสับไพ่แป๊บหนึ่ง นะคะ ไพ่ของท่านอาจารย์ถาวรบุญญวรรณเนี่ย จะใบใหญ่หน่อย แต่เขาว่ามีความลื่นนะคะ พอสับได้ เอาละค่ะ ท่านที่เกิดราศีมีนทุกๆท่านคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมาตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุ สาธุ เอาละค่ะ เลือกหินมาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเบยิปซีคลายใจนะคะ ขอแนะนำหินให้เพื่อนๆรู้จักกันก่อน ก้อนแรกนี้เราเรียกว่าบอสนาอาเกตนะคะ เนี่ยเขาจะมีความเข้มขลังเข้มมีพลังเนี่ยมากมาย แล้วบอสนาอาเกตเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความร่ำรวยค่ะ ต่อมาเป็นมาลาไคต์นี่สวยงามมากมาลาไคต์เห็นไหมคะ สวยงาม ต่อมานะเป็นคริสตัล amethyst rose quartz tiger's eye Dalmatian jasper citrine Orange Aventurine สวยนะคะ หินแต่ละก้อนมีความสวยงาม ยูนาไคเทพีแห่งโชคลาภ เอาละค่ะ ท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ย ก้อนแรกเนี่ยได้อาเกต แสดงว่าในเดือนมิถุนายนอ้ออันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมีน ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ บอสนาอาเกตเนี่ยบอกให้ทราบว่าท่านที่เกิดราศีมีนในเดือนมิถุนายนนี้ ตัวท่านเองเนี่ยหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ ทำงานหยิบทำงานอะไร หยิบจับธุรกิจอะไร หรือจับสิ่งใดนะคะ มีความล่านมีความราบรื่น รื่นปรื้ดดีนะคะ มีความราบรื่น รื่นปรื้ดดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ ในเดือนมิถุนายนนี้ตัวท่านเองอ่ะมีพลังมากนะคะ มีพลังดีๆเยอะ มีพลังในตัวเองอ่ะเยอะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองดูซิว่าไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่แนะนำว่า ตัวท่านเองจะต้องมีในเรื่องของความมีระเบียบวินัย มีในเรื่องของความมุ่งมั่น ตั้งอกตั้งใจเนี่ยอย่างแท้จริง อย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้นะคะ เห็นไหมไพ่ชัดเจนมาก แล้วความสำเร็จมาสู่ท่านอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต่อมา มาลาไคต์ มาลาไคต์เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านเองเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยพูดดีแล้วได้เงิน พูดดีแล้วมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน นะคะ เนี่ยดูสิ พูดแล้วเป็นเงินเป็นทอง ดังนั้นเนี่ยเราจะพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองได้ เราก็ต้องพูดคุยในลักษณะเป็นเชิงบวก เชิง positive thinking เชิงให้กำลังใจ เชิงสร้างสรรค์ แล้วก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับ ทุกคนเนี่ยทั่วโลกถึงมีเงินเข้ามา ถึงมีสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามา อาจจะไม่ใช่ตัวเงินอย่างเดียว เป็นสิ่งอื่นด้วยมากมายหลายอย่างมีเข้ามานะคะ เอาละดูว่าไพ่แนะนำอะไร โอ้โห อืม แสดงว่า ยิ่งตัวท่านเองนี่นะคะ มีในเรื่องของความ ไม่วู่วามไม่ใจร้อนมีสติ มีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ยิ่งเป็นการดีเลยนะคะ อืม ไม่ให้มีความวิตกกังวลใจ ให้มีความสบายใจ นะคะ แล้วก็ให้ค่อยๆคิด แล้วก็เรียงลำดับขั้นตอนเนี่ยให้ดีๆ เห็นไหม เออ เห็นไหม เพราะว่าในไพ่เนี่ยผู้หญิงเนี่ยถูกมัดถูกล่ามอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความอึดอัด มันมีความไม่เป็นอิสระ ดังนั้นท่านจะต้องพยายามนะคะ มีจิตใจเนี่ยให้ดี มีสติ มีสมาธิ นั่งสมาธิ หรืออาจ ช่วยในช่วยในเรื่องของการฝึกสมาธิได้ก็เล่นโยคะ หรืออ่านหนังสือหรือฟังเพลงบำบัด รดน้ำต้นไม้ก็ได้นะคะ ทำให้จิตใจเนี่ยเป็นไงคะ เบิกบานใจ ให้มีจิตใจที่ผ่องแผ้ว พอเรามีจิตใจที่ผ่องแผ้ว มีอารมณ์ที่เบิกบานใจแล้ว แล้วก็เวลาเราพูดคุยอะไรออกมาแล้วเนี่ย มันเป็นคำพูดที่ออกมาในลักษณะแบบเชิงบวก นะคะ สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ย ดึงดูดพลังดีๆเนี่ยเข้ามาสู่ตัวท่านได้นะโอเค เห็นไหม เลิศ <laughs> เอาละค่ะ ต่อมานะคะ เรามารับชมกันต่อ ต่อมาเนี่ยได้คริสตัล คริสตัลที่บอกให้ทราบเลยนะคะว่าตลอดในเดือนมิถุนายนนี้ ตัวท่านเองมีโอกาสได้พบบุคคลชั้นแนวหน้า ได้พบคนใหม่ๆ ที่มีในเรื่องของความรอบรู้ดี มีการศึกษาดี มีเรื่องราวดีๆ ที่มาแบ่งปันให้กับตัวท่านค่ะแม้แต่ญาติพี่น้องของท่านเองนะคะ ในช่วงตลอดเดือนมิถุนายนนี้ ญาติพี่น้องของท่านทุกคนมีความสุขนะคะ รวมทั้งเพื่อนฝูงของท่านด้วยมีความสุขนะ โอ้ หินบอกดีมากเลยนะคะ ท่านที่เกิดราศีมีนนี่ ดวงเนี่ย ดี ดวงอยู่ในเกณฑ์ดี แล้วก็ดวงน่ารัก แสดงว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่ทำไมคะ มีบุญบารมีดีด้วยแอบ เห็นไหม นี่ ตัวท่านเองเนี่ยเห็นไหม ตลอดเดือนมิถุนายนเนี้ย ตัวท่านมีเกณฑ์ได้รับการผลักดัน ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ จากบุคคลชั้นแนวหน้า และก็ได้รับความจริงใจ ได้รับการดูแลจากทุกๆคนในวงการ โอ้โห ไพ่ก็สวย อ่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดู amethyst amethyst นี่นะคะ เป็นหินที่มีพลังมาก แล้วก็ตัวหิน amethyst นี่นะคะ อยู่ในตำแหน่งของดีที่ดีด้วยในในในการวางหินในวันนี้ ในการเรียงหินในวันนี้ บอกให้ทราบเลยว่าฮวงจุ้ยที่บ้านของท่านเป็นไงคะ ดี มีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีนะคะ นี่ เบยิปซีคลายใจนะคะ มองหินแล้วก็รู้เลยว่าหินเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยนะคะ พยายามดูแลฮวงจุ้ยเนี่ยของที่บ้านของท่านเนี่ยให้ดีๆนะ ทำความสะอาดปัดกวาดดูแลความสะอาดให้ดี หิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยปัดฝุ่นให้ดี เพราะว่าถ้าหิ้งพระมีฝุ่นเนี่ย จะหมายถึงว่า เงินทองเนี่ย ติดขัด ดังนั้นต้องพยายามเช็ดฝุ่นเนี่ยปัดฝุ่นให้สะอาดนะคะ ดูแลองค์พระด้วย พระพุทธรูปนำมาปัดฝุ่น อย่ารอไปทำช่วงสงกรานต์นะคะ ปีละครั้งมันช้าไปแล้วก็ฝุ่นจับหนาเตอะ มีโอกาสทำได้ทำบ่อยๆค่ะนะคะอะดูไพ่แนะนำว่าอะไร <laughs> ดูซิไพ่แนะนำว่าอะไร อืม เห็นไหม ต้องพยายามดูแลเอาอกเอาใจใส่นะ ที่อยู่อาศัยเนี่ย เช้ามาเปิดหน้าต่างเลย ให้พลังลบเนี่ยออกไปจากห้องเรา เพราะเวลากลางคืนเนี่ยมีพลังลบเข้ามาในบ้านเรานะคะ พอเช้าๆเนี่ยก็เปิดเลย เปิดหน้าต่างเลยให้พลังลบเหล่านั้นเนี่ยออกไป เพราะว่าแสงอาทิตย์เนี่ยท่านมีพลังมาก ท่านสามารถทำลายพลังลบเหล่านั้นเนี่ยได้จริงๆนะคะ อืม เห็นไหม ดูแลเอาอกเอาใจใส่ให้ดี ดูแลเอาอกเอาใจใส่คนที่รักของท่านให้ดี อย่างอามิทิสนี่ยังบอกอีกนะว่า ต้องดูแล บุพการี พระอรหันต์ในบ้านของเรานั่นแหละค่ะ ให้ดีเยี่ยมนะคะ อืม นะ ดูแลท่านให้ดีค่ะ ก็หมายถึงคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเอง ดูแลให้ดีนะคะ ต่อมา rose quartz rose quartz เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะ ว่าท่านที่เกิดราศีมีนเนี่ย มีไอเดียดีๆนะคะ มีความคิดใหม่ๆ คิด มีโครงการใหม่ๆล่ะค่ะ นะ เป็นโครงการที่ดีแล้วก็เป็นโครงการที่สร้างสรรค์ ต้องการลงมือทำ ในเดือนมิถุนายนนี้ตัวท่านเองสามารถนะคะ ลงมือทำได้ด้วย อืม สร้างสิ่งใหม่ๆ สร้างเรื่องราวดีๆ แบ่งปันให้กับทุกคนทั่วโลกได้รู้จัก แบ่งปันความรู้ นี่โครงการใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆมีการแบ่งปันมีการ อาจจะ คือมีเราพอเรามีเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆแล้วเราแบ่งปันไปให้ทุกคนทั่วโลกได้รู้ได้มีความรู้แบ่งปันความรู้ นะคะ ก็จะทำให้ตัวท่านเองได้รู้จักเพื่อนใหม่ ได้รู้จักบุคคลใหม่ๆนะ อืมทำให้เป็นไงคะ ตัวท่านเองมีในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ส่งผลให้ในหมู่บ้าน ตำบลอำเภอประเทศ ระดับโลกมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยแล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามารู้จักตัวท่านเนี่ยเยอะแยะมากมายแสดงว่าตัวท่านเองเนี่ยมีไอเดียดีๆและไอเดียนี้มันเป็นประโยชน์ กับทุกคน นะ คราวนี้ ส่วนนี้มาถึง Tiger's Eyes Tiger's Eyes บอกให้ทราบว่านะคะ สิ่งที่ ท่านรู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ ท่านทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด ทำให้รู้สึกไม่ค่อยลื่นไหลลื่นปรื๊ดนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ละค่ะ สิ่งเหล่านั้นเนี่ย มีโอกาสที่ คลี่คลายไปในทิศทางที่ดี เพราะอะไรจากตัวท่านเอง นะจากตัวท่านเองหินห้าก้อนที่เราดูผ่านมาเนี่ยตัวท่านเองมีพลังบางอย่าง มีพลังพิเศษ ถ้าเป็นบุคคลก็เป็นบุคคลที่ดีๆล่ะค่ะเป็นบุคคลที่น่ารักเป็นบุคคลที่ จริงใจกับท่านมีการสนับสนุนมีผู้ที่มาอุปถัมภ์ท่านช่วยเหลือเกื้อกูลท่านผลักดันท่าน สามารถผลัก ผลักดันท่านเนี่ยให้ ประสบความสำเร็จให้เรื่องความอึดอัดความที่ไม่ลื่นไหลไม่ลื่นปื๊ดเหล่านั้นน่ะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี คำว่าลื่นปื๊ดเนี่ยเบยิปซีได้มาจาก masterprin ดอท คอม ค่ะเจ้าของทฤษฎีกลับหลังหันนะคะช่องหลักทาง YouTube ค่ะลองเข้าไปรับชมรายการของท่านอาจารย์ Master Prin ดู รายการท่านมีประโยชน์ค่ะนะฟังแล้วเนี่ย มีชีวิตใหม่ฟังแล้วเราคือบางท่านถ้าอย่างอย่างเบเนี่ยเบเข้าไปฟังเบรู้สึกเข้าไปฟังแล้วทำให้ตัวเบเองเนี่ยมี ความร่าเริงแจ่มใส มี ไอเดียใหม่ๆมีไอเดียดีๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลัง ที่ ทำ อะไรได้หลายๆอย่าง มากขึ้นอย่างการที่มาทำวิดีโอคลิปเนี่ยแล้วแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านแล้วก็ทุกคนทั่วโลกเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากมาสเตอร์ปรินนี่แหละค่ะนะคะโอเคอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูไพ่ว่าไพ่แนะนำว่าอะไร อืม เห็นไหม ไพ่บอกเลยนะว่า ในเดือนมิถุนายนนี้ ไม่ให้ ตกใจ ไม่ให้ เสียศูนย์เนี่ย นะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเหตุการณ์ของท่านจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้พยายามทำจิตใจเนี่ยให้ หนักแน่น ให้มีสติให้มีสมาธิเอาไว้มากๆค่ะ นะคะ อืมตัวท่านยังโชคดีนะตัวท่านยังมีเพื่อนมีญาติพี่น้อง มีบุคคลที่ น่ารักเขาให้การสนับสนุนคุณเนี่ยทุกวงการนะตัวท่านเนี่ยเรียกว่าโชคดีดังนั้นตัวท่านเนี่ย ห้ามกระวนกระวายใจห้ามฟุ้งซ่านนะคะแล้วก็ ห้าม ทำให้ตัวเองรู้สึกอึดอัด รู้สึกเจ็บป่วยอะไรแบบนี้ค่ะนะ เอ่อต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะเออนะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนั่งสมาธิไพ่ใบนี้น่ากลัวนะคะแต่ว่า เบยิปซี ได้อ่านจากหินอ่านจากไพ่แล้วก็เอาคำแนะนำจากหินจากไพ่เนี่ยได้บอกท่านแล้วว่าท่านจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างไรนะโอเคต่อมา เรามาดูนี่ Dalmatian Jasper <coughs> ขออภัยค่ะ Dalmatian Jasper เนี่ยบอกให้ทราบว่า ในเดือนมิถุนายนนี้ตัวท่านเองเนี่ย นอกจากมีเสน่ห์นะคะจากเพื่อนใหม่ๆจากบุคคลที่อยู่ชั้นแนวหน้าในวงสังคมเนี่ยทุกวงการแล้วนะ ตัวท่านเองยังมีเสน่ห์กับฝ่ายตรงข้ามด้วย สำหรับท่านที่ไม่มีคู่นะในเดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสได้พบคู่นะคะ แล้วสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้ว ตัวท่านเองเนี่ย นะคะกับคนพิเศษเนี่ยก็อาจจะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่กันเนี่ยมากเป็นพิเศษเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็นไงคะมีเสน่ห์เลยต้องมาดูแลกันเป็นพิเศษค่ะนะคะเออไพ่บอกว่าอะไร เห็นไหมไพ่บอกเลย ใน ในเดือน มิถุนายนเนี่ยตัวท่านมีเสน่ห์จริงๆนะ มีคนที่ให้ความสนอกสนใจในตัวท่านจริงๆเลยนะเลยทำให้ตัวท่านเนี่ยมีในเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยคนพิเศษของท่านเนี่ยมากเป็นพิเศษส่วนคนที่ไม่มีคู่ก็จะมีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองเนี่ยมากเป็นพิเศษด้วยเพราะว่ามีเสน่ห์นะคะอืม หินต่อมาซิทรีนซิทรีนนี่บอกเลยนะว่าการเดินทางของท่านนะปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีและการเดินทางของท่านเนี่ย ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้การเดินทาง มีโอกาสได้ Pocket Money หรือการเดินทางในครั้งนี้มีโชคมีลาภจากการเดินทางเออนี่คะ เอาละดู อืม <coughs> ไพ่ก็บอกว่า ไพ่เตือนนะคะ ต้องพยายามดูแลในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนิดนึงสำหรับท่านที่เกิดราศีมีนในเดือนมิถุนายนนะคะ ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเอง อย่าวู่วาม อย่าอารมณ์ร้อน อย่าใจร้อน ส่วนหินบอกในเรื่องของสุขภาพว่าให้ระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับในเรื่องของช่องท้องนะ ต้องระวังนะคะ รับประทานอาหารอะไรก็ เอ่ออย่าทานอาหารรสจัดจนเกินไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเราก็ยังอยู่ในช่วงของการที่เราต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการรับประทานอาหารนะคะ ก็ต้องทำไมคะทานอาหารที่ร้อนใช้ช้อนกลางล้างมือทุกครั้งนะคะ แล้วเรายังคงต้องใส่แมสอยู่นะ อ่ะต่อมาเป็น Orange Aventurine นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ Orange Aventurine เนี่ยบอกเลยนะ ว่า ตัวท่านเองเนี่ยนะคะ ตลอดในเดือนมิถุนายนเนี้ยตัวท่านเองจะเป็นผู้ที่มีอารมณ์เนี่ยเบิกบานแจ่มใส นะคะเอออันนี้อาจจะแย้งกันกับ Tiger Eyes เอาไม่แย้งสิ แต่ไพ่อะเขาบอกมาว่าให้ทำจิตใจให้ดี แต่ว่าหินเนี่ย Orange กับ Tiger's Eyes เขาสนับสนุนกันเลยนะ ถ้าท่านเองเนี่ยเอ่อมีในเรื่องของอารมณ์ที่ดี มีจิตใจที่ดีนะคะ สิ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาดีตามไปด้วย อืม เนี่ย นะ สิ่งที่ท่านลงมือทำแล้วสิ่งที่สิ่งใหม่ ๆ ที่ท่านวางแผนไว้เงี้ย มีโอกาสได้ทำแล้วก็ Orange Aventurine บอกเลยนะว่า ไม่มีการสะดุด ใด ๆ ทั้งสิ้นทุก ๆ เรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรอบรู้ เป็นในเรื่องของทุน เป็นในเรื่องของแรงกายแรงใจแรงสมอง ครบนะคะ ไม่สะดุด ไพ่บอกว่าตัวท่านเองเนี่ยนะคะ โชคดีแล้ว มี คนใจดีหรือมีโคชชิ่งดีๆนะคะ หรือมีอาจารย์มีครูดีๆเห็นไหมเขาคอยมาแนะนำเรื่องราวดีๆเนี่ยให้กับท่านด้วย เออถึงแม้ว่าบางท่านเนี่ย บางเรื่องเนี่ยท่านอาจจะมีความรู้มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องนั้นเนี่ยดีอยู่แล้วเห็นไหมคะ แต่ท่านก็ยังรับฟัง จากโคชชิ่งดีๆจากครูบาอาจารย์ดีๆนะคะเขาช่วยส่งเสริมได้นะในเรื่องโครงการใหม่ๆโครงการต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะอะดูต่อ ก้อนนี้ดีมากเลยนะคะยูนาไคยูนาไคเนี่ยเป็นเทพีแห่งโชคลาภ บอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นพนักงานอยู่ในองค์กรหรือพ่อค้า นักธุรกิจ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยธุรกิจการค้าขายธุรกิจการงานของท่านเนี่ยทุกสาขาอาชีพเลยนะ ประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบคาดไม่ถึงแบบสวนกระแส ท่านที่เกิดราศีมีนนี่ดวงดีมากๆ <laughs> ดวงดีจริงๆเลยนะคะแอบเห็นไหมวิไพ่ใบนี้เบไม่ค่อยได้จับเขาได้นะคะ วันนี้จับได้ เดี๋ยวขอทำสมาธินิดนึงนะคะ ว่าเขาสนับสนุนอะไรบ้างในเรื่องการงานค่ะ อืม ไพ่ใบนี้บอกให้ทราบเลยนะ แล้วเขาสอดคล้องกันกับ ยูนาไคด้วยนะยูนาไคนี่เป็นเทพีแห่งโชคลาภนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้เขามีในเรื่องของครบทุกอย่างเลยค่ะนะ มีไฟ มีดิน มีลม มีน้ำ ไฟดินลมน้ำ เขามีครบเลยนะ ดังนั้นเนี่ยไพ่ก็ส่งเสริมตัวท่านด้วยนะคะ ว่า ท่านน่ะหยิบจับอะไรในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบ ทั้งบูทั้งบุญทุกสิ่งทุกอย่างตัวไอเดียความคิดความรอบรู้ต่างๆ ท่านนำออกมาใช้เนี่ยอย่างเต็มที่มีระเบียบมีวินัยในตัวเองนำออกมาใช้อย่างเต็มที่นะคะ เห็นไหมทุกอย่าง ประสบความสำเร็จ เป็นโอกาสที่ดี ท่านต้องไปสู่ถึงโกลและเป้าหมายของท่านเนี่ยได้อย่างแน่นอน นะคะ โห ดวงท่านโดยรวมแล้วดวงดีมาก เสริมอีกนิด ในเนี้ยไม่มีศัตรู ในเนี้ยอุบัติเหตุไม่มี นะคะ ในเมื่อดวงดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เบยิปซีคลายใจก็แนะนำท่านให้ไปทำบุญตามศาสนาของท่านนะคะ เบยิปซีคลายใจนะคะ กราบ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทุกคนทั่วโลกเลยทีเดียว ที่กดไลค์กด ติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเบยิปซีคลายใจก็ ต้องรบกวน กราบรบกวนนะคะ เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆคนทั่วโลกเลยนะคะ โชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ